ค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนี้มีนิยายบายคณิดา ที่นี่คือพื้นที่เล็กๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการฟังนิยาย และจินตนาการที่ไม่มีที่สิ้นสุด คณิดา ผู้เขียนและผู้บรรยาย ขอเชิญคุณผู้ฟังมาร่วมแบ่งปันช่วงเวลาดีๆไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ นิยายเสียงสนุกๆกำลังรอคุณอยู่ค่ะ ภพลิขิตตอนที่เจ็ด ชายชราที่ทั้งคณะเรียกแกว่ากำนัน ยืนจดจดจ้องจ้องอยู่อึดใจก็ตัดสินใจเดินหน้าต่อไปอย่างช้าๆ ด้วยอาการที่ดูจะไม่มั่นใจนักแกหยุด ยืนหันรีหันขวางอยู่ชั่วครู่ ที่บริเวณริมถนนสายสีดำที่ทอดขวางตรงหน้า ก่อนจะตัดสินใจก้าวเท้าเหยียบลงไป ที่ลานดินสีดำนั้นอย่างช้าๆแต่แค่เพียงก้าวเดียวเท่านั้น แกก็กระโดดถอยหลังจนตัวลอยแล้วล้มลงก้นจ้ำเบ้า รีบควานมือหยิบสิ่งหนึ่งออกมาจากย่ามอย่างลุกลี้ลุกลนด้วยมือข้างเดียว ส่วนมืออีกข้างก็พยายามปัดตบที่ขากางเกงข้างที่เหยียบลงไปบนพื้นสีดำนั้น สิ่งที่หยิบออกมาคือกระป๋องแป้งฝุ่นที่มียี่ห้อไม่คุ้นตา แกรีบเปิดฝาเขย่าเทฝุ่นสีขาวลงไปที่ขาของตัวเองทั้งสองข้าง พร้อมกับกระโดดโหยงเหยงไปมา ใช้มือปัดป่ายเกาไปทั่วตัวในจังหวะที่แกกระโดดและพยายามกระทืบเท้านั้นพลันถนนสายดังกล่าวกลับมีการขยับและดูเป็นคลื่นไหลเอื่อยราวกับกระแสน้ำ เมื่อมานพและนาวินเห็นภาพดังกล่าว ก็รีบเปิดกระเป๋า หยิบแป้งออกมาโรยขาทั้งสองข้างจนขาวโพลน เอาชายขากางเกงยัดเข้าไว้ในถุงเท้าอย่างรู้งาน ทุกคนรีบเอาแป้งออกมาโรยที่รองเท้าและกางเกงเร็วเข้า ผู้กองรีบตะโกนบอกคนอื่นให้ทำตามถึงแม้จะเห็นอยู่ในระยะห่างออกไปเกือบสิบวา แต่ด้วยความจัดเจนในการเดินป่าของสองหนุ่มคู่หู ไม่ต้องเอ่ยถามก็เดาออกเพียงแค่ดูจากอาการของกำนันนั่นเอง ชายชรากระโดดเป็นลิงอยู่ไม่นาน ก็ตะเกียกตะกาย ย้อนกลับมารวมกับทุกคน มือยังคงวุ่นอยู่กับการโรยแป้งและเกาอยู่อย่างนั้น ปากก็ร้องซีดไปด้วยอาการคันนาย ไอ้ตัวพวกนั้นมันเยอะเกินไป เราคงจะฝ่าดงของมันไปไม่ได้ง่ายๆ มันน่าแปลกที่เดินอยู่ดีๆอยู่ไม่อยู่ แค่ก้าวเดียว ไอ้แมลงพวกนั้นเป็นหมื่นเป็นแสน มันก็กระโดดเกาะฉัน จนมองไม่เห็นกางเกงเลยนาย คำพูดของกำนันทำเอาทุกคนถึงกับขนลุกชัน ด้วยความรู้สึกขยะแขยง เดี๋ยวข้าจะไปดูก่อนนะ ไอ้วินมานพบอกกำชับให้เพื่อนคอยดูอยู่ห่างๆ ก่อนจะเดินไปตรงจุดที่คาดคะเนว่าเป็นบริเวณที่เห็นตาเฒ่ากระโดดเป็นลิงเมื่อไม่กี่อึดใจที่ผ่านมา เขาค่อยๆย่องไปทีละก้าวด้วยความระมัดระวังอย่างที่สุดจนกระทั่งก้าวเท้ายื่นเข้าไปในทางที่ดำราวกับสีของต้นหญ้าหรือฟางที่ถูกจุดไฟเผา ก้าวสุดท้ายที่มานพเหยียบลงไปในพื้นถนนนั้น พลันก็มีกลุ่มแมลงสีดำปนด้วยสีแดงจำนวนมาก เฮโลกระโดดเข้ามาเกาะที่ขาของเขา จนต้องรีบกระโดดถอยหลังจนตัวลอย หงายท้องกลิ้งลงไปนอนคลุกฝุ่น สภาพเดียวกับชายชราผู้นำทางไม่ผิดเพี้ยนแม้แต่น้อย เขารีบใช้มือปัดขากางเกงตามสัญชาตญาณป้องกันตัวเองทว่าเห็บหมัดฝูงใหญ่ที่ติดอยู่ตามขากางเกง พวกมันเกาะได้อยู่ครู่เดียวก็หลุดออกไป คงเป็นเพราะพวกมันคงไม่อาจทนสารเคมีของแป้งฝุ่นไล่เห็บหมัดได้นานนั่นเอง หลังจากที่หลุดออกจากขากางเกงของมานพแล้ว พวกมันก็ชักแถวเดินกลับเข้าไปในลานสีดำ แล้วหายเงียบกลืนไปกับสีของพื้น ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อเพียงอึดใจที่ผ่านมา สมน้ำหน้าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็กลับมาถึงตัวไอ้คนใจหิน ขวัญอุมาลอยหน้าตะโกนดังลั่น เมื่อเห็นมานพลงไปนอนกองกับพื้นฝุ่น เหมือนที่ตนเองเพิ่งโดนกระทำมาเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วทำเอามานพหันไปมองด้วยความไม่พอใจ จนไม่ได้สังเกตบางสิ่งที่เคลื่อนไหวราวกับกระแสน้ำจากทางด้านหลัง แทบจะพร้อมกับเสียงตะโกนของหญิงสาว เสียงใครคนหนึ่งกรีดร้องด้วยความตกใจจนทำให้ทุกคนเบนความสนใจ หันไปมองที่ต้นเสียงนั้น ก็พบว่าคนที่กรีดร้องนั้นก็คือขวัญอุมานั่นเอง เธอตาเบิกกว้าง ชี้มืออันสั่นเทาไปที่ลานสีดำที่ทอดขวางเส้นทางเดินเบื้องหน้า ทุกคนรีบมองตามทิศทางการชี้ของหล่อน พลันก็ต้องอ้าปากค้างตะลึง มันคือภาพของการเคลื่อนไหวไปมาของพื้นสีดำนั้น ขยับไปมาราวกับคลื่นน้ำสีดำสนิท และมันไม่เพียงจะขยับไปมาในบริเวณพื้นที่ดูคล้ายถนนเท่านั้น ทว่ามันกลับค่อยๆขยายอาณาเขตเข้ามาในทุ่งแฝกที่คณะยืนอยู่อย่างช้าๆ เสียงหญ้าแฝกแตกลู่ดังก้องขึ้นรอบตัว สีดำราวกับสีของน้ำหมึกค่อยๆขยายใกล้เข้ามาอย่างช้าๆ ทุกคนถอยมานพผู้ได้สติก่อนใคร รีบตะโกนสั่งแล้วหันหลังวิ่ง พร้อมกับกระชากแขนใครคนหนึ่งที่อยู่ในทางผ่านของเขาให้ออกวิ่งตาม แต่ไปได้เพียงไม่กี่ก้าวก็ต้องหยุดชะงักเขาพบว่าไอ้คลื่นสีดำแซมแดงส้มอันประกอบไปด้วยฝูงเห็บหมัดและแมงป่องช้างตัวเขื่องนั้น ได้แผ่โอบล้อมเป็นวงขวางทางเอาไว้ทุกด้าน อย่างสุดลูกหูลูกตาอย่าขยับนะนาย ไอ้แมงพวกนี้มันคงจะรับรู้ได้เพราะแรงสั่นของพื้นที่เราเหยียบกับเสียงพูดของพวกเรา กำนันพูดเสียงเบาจนฟังแทบไม่ได้ยิน แต่แค่เพียงกระซิบเบาๆเท่านั้น ต่างก็เห็นได้ชัดว่าคลื่นแมลงขนาดจิ๋วก็ยังคงโอบล้อมตีวงเข้ามาทุกทิศทุกทางอย่างช้าๆ เมื่อทุกคนได้ยินเสียงของผู้เป็นมัคคุเทศก์นำทางวัยดึกบอกก็พากันหยุดนิ่งสำหรับนารีรัตน์หญิงสาวที่มากับยอดชายนั้น บัดนี้หล่อนเป็นลมหมดสติไปแล้ว ด้วยความตกใจกับภาพชวนสยดสยอง สกลต้องประคองไว้อย่างทุลักทุเล ขวัญอุมาเองต้องพยายามตั้งสติอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้ถึงขั้นสิ้นสติไปอีกคนแม้ว่ากำลังกลัวจนตัวสั่นแต่ก็รู้สึกอบอุ่นปลอดภัยขึ้นเพราะมือเธอมีมือของใครคนหนึ่งกุมเอาไว้แน่นแต่เมื่อพอหันไปมองที่เจ้าของมือหยาบกร้านแต่อบอุ่นคู่นั้นก็ต้องรีบสะบัดมืออย่างแรงเมื่อพบว่าเจ้าของมือที่พยายามฉุดเธอให้ออกวิ่งและเกาะกุมไม่ยอมปล่อยขณะนี้ก็คือมือของมานพนั่นเองอีกฝ่ายหันไปมองผู้ที่สะบัดมือหนีจากการเกาะกุมด้วยความไม่ตั้งใจแล้วจึงปล่อยมือออกอย่างง่ายดายที่จริงเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามือน้อยๆที่นุ่มละมุนข้างนั้นเป็นของใครเพียงแค่ฉุดมือคนที่อยู่ใกล้ที่สุดตามสัญชาตญาณของการช่วยเหลือคนอื่นเท่านั้นทั้งคู่สบตากันเพียงแวบเดียวก็เมินหันไปมองกันคนละทางอย่างบอกตัวเองไม่ถูกว่ากำลังรู้สึกอย่างไร มันคงกลัวไฟฉันจำได้ลางๆว่าเคยเผากันวอดวายทั้งทุ่งต้องเป็นที่นี่แน่ๆนายตำรวจ กำนันกระซิบ เผาแล้วเราจะไม่กลายเป็นคนอบฟางไปด้วยเหรอกำนันดูที่รอบๆตัวเรานี่สิหญ้าแฝกสูงเกือบท่วมหัวถ้าเผามันเราเองก็คงไม่รอดแน่ไฟมันคงโหมแรงน่าดูนาวินพูดเสียงเบาตอบกลับไปพร้อมกับมองขึ้นไปบนฟ้ายามบ่ายแก่เห็นว่าแดดไม่มีทีท่าว่าจะลดทอนความร้อนแรงลงเลยสักนิดอุณหภูมิสูงราวกับยืนอยู่ในกระทะที่ตั้งอยู่บนเตาก็ไม่ผิดนักมานพได้ยินเช่นนั้นก็นิ่งคิดอยู่ครู่แล้วเขาก็คิดบางอย่างขึ้นมาได้มันกลัวไฟใช่ไหมล่ะลุงกำนันถามแบบไม่รอคำตอบมานพกระชากมีดเดินป่าที่อยู่ในซองข้างเอวเอามืออีกข้างรวบกอหญ้าแฝกตัดออกมาเป็นกำใช้ใบของมันมัดให้เป็นฟ่อนแน่นๆจุดไฟให้ลุกราวกับคบเพลิงย่องไปยังกลุ่มแมงสีดำอย่างแผ่วเบาที่สุดก่อนที่จะโยนมันไปกลางกลุ่มแมลงหน้าขยะแขยงนั้นเป็นอย่างที่คิดไว้ฝูงสัตว์สีดำขนาดเล็กจิ๋วต่างก็แตกฮือคลานหนีแทบจะทันทีที่เปลวไฟตกกระทบถึงพื้นเมื่อเห็นภาพนั้นต่างก็กุลีกุจอรีบทำตามพากันใช้มีดตัดเอาหญ้ามาติดมือไว้คนละกำใหญ่ปืนลูกซองทุกกระบอกถูกเก็บสะพายไว้เพราะในยามนี้มันไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิงในการใช้รบกับฝูงแมลงจำนวนมหาศาลเหล่านี้มานพยังคงยืนนิ่งจับสังเกตที่กองไฟขนาดย่อมนั้นพบว่าพอไฟดับสนิทพื้นดินลูกรังสีแดงที่ขยายวงกว้างก็ถูกฝูงแมลงกลับเข้ามายึดครองจนเป็นสีดำสนิทอีกครั้งเร็วเข้าทุกคนช่วยกันตัดหญ้ามาทำเป็นคบเพลิงเร็ว มานพรีบบอกแต่พอหันมาก็เห็นว่าแทบทุกคนบัดนี้ต่างก็ถือมัดหญ้าแฝกที่เตรียมทำเป็นคบไฟอย่างพร้อมเพรียงกันเว้นก็แต่ ยอดชายสกลและนารีรัตน์ที่เริ่มได้สติกลับคืนมาแล้วแต่ยังมีอาการหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดผู้ที่ไม่ได้รับเชิญมัวแต่มองกันไปมาด้วยอาการหวาดกลัวจนไม่ได้สังเกตเห็นว่ากำลังถูกสายตาของคนกลุ่มใหญ่มองดูอยู่ด้วยความระอาระยะทางน่าจะไม่เกินร้อยเมตรกำนันเอาไฟลนพื้นนำหน้าแล้วเราแต่ละคนจะจุดไฟถือจี้ที่พื้นสลับกันเป็นฟันปลานะกำนันจี้ตรงๆด้านหน้าเพื่อแหวกทางผมจะจี้ด้านซ้าย แล้วไอ้วินจี้ที่พื้นด้านขวา สลับกันจนคนสุดท้าย มานพนัดแนะกับชาวคณะทุกคนเสร็จเรียบร้อย ก็รีบจุดไฟขึ้นทันที เพราะเห็นว่ากลุ่มแมลงจิ๋วกำลังโอบล้อมเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนต่างก็รีบเอาคบเพลิงที่ทำจากมัดหญ้ามาจี้ เพื่อติดไฟพร้อมกัน เร็วนะ นายหญ้ามันติดไฟได้ไม่นาน แต่ก็คงจะพอ ถ้าเราไม่มัวชักช้าอยู่ ระยะทางน่าจะสักห้าสิบวาแค่นั้นเอง กำนันพูดพลางก็จี้คบไฟเพื่อแหวกทาง ออกเดินนำหน้า เสียงกรีดร้องผลัดกันดังออกมาจากปากของสามสาว ด้วยความขยะแขยงน่าขนลุกที่พวกหญิงสาวเกินจะควบคุม การก้าวแต่ละก้าวเป็นไปด้วยความรีบร้อน แต่รีบขนาดนั้นก็ยังมีเห็บบางตัวเกาะติดขาไปได้ แต่ด้วยการโรยแป้งกันแมลงที่ขากางเกงของทุกคน ก็ทำให้เห็บหมัดเหล่านั้นเกาะติดได้เพียงครู่เดียว ก็ตกลงไปที่พื้น ดิ้นพล่านอย่างทรมานกับสารเคมีที่พวกมันสัมผัส การแหวกทางด้วยเปลวไฟดูเหมือนจะใช้ได้อย่างดี ชาวคณะพากันหอบหิ้วล่ากันไปจนเหลืออีกเพียงไม่กี่วาเท่านั้น ก็จะสามารถผ่านถนนสายนรกสีดำนี้ไปได้ หยุดทำไมล่ะกำนัน วิ่งเร็วเข้าสิ ไฟจะหมดหมดแล้ว มานพรีบถามเมื่อวิ่งชนเข้ากับตาเฒ่าที่อยู่ด้านหน้า งู โคตรงูเลยล่ะนาย กำนันพูดเสียงเบา ยืนตัวแข็งนิ่ง มานพรีบมองผ่านไหล่ของแกไปด้านหน้าก็ต้องตะลึง เมื่อเห็นสัตว์ตัวยาวไม่มีขากำลังชูคอแผ่แม่เบี้ยขวางอยู่ด้านหน้า ลักษณะดูคล้ายจงอาง แต่ขนาดใหญ่กว่าบองหลาของภาคใต้ แต่ทว่ากลับมีสีดำสนิททั้งตัว แม้กระทั่งที่ใต้แม่เบี้ยและท้องของมันด้วย กำนันยิง นายขืนกำนันขยับตัวแม้สักนิดเดียว มันก็คงฉกหัวลงมาคาบฉัน ลากเอาไปให้ลูกมันเล่นก็เท่านั้น ปากแกขมุบขมิบแทบไม่กล้าแม้จะหายใจ เพราะจุดที่ยืนอยู่ตอนนี้น่าจะเป็นระยะฉกลงมาถึงได้อย่างพอดิบพอดีทำอะไรอยู่ เร็วเข้าสินบไฟจะมอดหมดแล้ว ณชรินรีบบอก หันหลังกลับไปมองเส้นทางที่ถูกแหวกออกด้วยฤทธิ์จากเปลวความร้อน เห็นว่ามันทยอยปิดเข้าหากันจนดูดำสนิทไล่ตามหลังเข้ามาทุกทีไม่มีทางเลือก มานพค่อยๆขยับมือช้าๆ หยิบปืนพกขนาดหัวกระสุน สิบเอ็ด มิลลิเมตรออกมาจากเอว ด้วยอาการที่ยังไม่ทันได้เตรียมพร้อม กำนันก็ร้องขึ้นเสียงหลง ตายโหง ระวังนะนาย แกโยนคบไฟลงด้านข้าง กระโจนหนีอสรพิษตัวใหญ่เท่าต้นกล้วยที่กำลังเอนตัวไปด้านหลัง เพราะรู้ว่านั่นคืออาการก่อนการพุ่งเข้าฉกแน่ๆ และเป็นดังที่คิดหลังจากที่กำนันกระโจนหลบตามออกไปคว้าคบไฟที่ด้านข้าง มันก็ฟาดหัวเข้ามาหามานพอย่างรวดเร็ว แต่แทนที่เขาจะกระโจนหลบเหมือนชายชรา แต่กลับยกปืนขึ้นระเบิดกระสุนสวนออกไป อย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผีจับยัดเสี้ยววินาทีที่ก่อนที่จะถึงตัวมานพเพียงแค่ครึ่งวา ปากที่อ้าจนเห็นเขี้ยวยาวขนาดเท่านิ้วชี้ ก็รับเอากระสุนเข้าไปอย่างจัง ด้วยแรงปะทะของกระสุน มันหงายพลิกหมุนตัวบิดเป็นเกลียว จนหางของมันสะบัดไปโดนกำนันอย่างแรง จนแกต้องกระโดดหลบกลับเข้ามาเกาะแขนของมานพด้วยความตกใจ สายตาทุกคู่มองภาพการดิ้นพันของอสรพิษอย่างตกตะลึง ไปเร็วเข้า มานพตะคอกข้างหูกำนันเพื่อเรียกสติแม้จะกลัวกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าแต่เมื่อคบไฟในมือของแต่ละคนกำลังจะมอดดับกันเต็มทีเลยต้องรีบเอามันจี้ลงพื้นเพื่อเปิดทางเดิน พากันจ้ำอ้าวผ่านอสรพิษตัวใหญ่ที่ยังสะบัดพันรัดเป็นเกลียวไม่หยุดจนสามารถข้ามไปถึงอีกฝั่งกันได้ด้วยอาการที่ขนลุกขนพองไปตามๆกันยังไม่มีเวลาพักเพราะจากคำเตือนของมัคคุเทศก์ชราที่แนะนำให้รีบออกไปให้ห่างจากกองทัพแมลงตัวสีดำจึงต้องพากันเดินลัดเลาะเข้าไปในดงต้นไม้ยักษ์ที่สูงและมีขนาดใหญ่มหึมาขึ้นสลับไปกับต้นสนขนาดย่อมที่พยายามแทรกลำต้นขึ้นตรงจนสูงลิบเพื่อรับแสงแดด
เฉียด
แม่จะโว้ยนี่มันป่าอะไรกันทำไมมันถึงได้ดูพิลึกพิลั่นแบบนี้ออกสำรวจกันมาหลายปีไม่ยักเคยเห็นมาก่อนผู้กองนาวินพูดเสียงดังแปลกใจในภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าแต่ด้วยเสียงที่ดังของนาวินกลับทำให้สัตว์ชนิดหนึ่งกระโจนตัดหน้าหนีไปด้วยอาการตื่นกลัวจนหญ้าลู่เป็นทางไม่ใช่เพียงตัวเดียวแต่มีถึงสองตัวสัตว์คล้ายกวางสีน้ำตาลแดงทั้งสองตัวที่ดูจะมีน้ำหนักร่วมหนึ่งร้อยกิโลตัวหนึ่งไม่มีเขาและอีกตัวที่มีเขาคู่แต่กิ่งงงพุ่งออกจากบริเวณหน้าผากราวกับใบหอกทุกคนต่างหยุดยืนนิ่งด้วยความตกใจไม่แพ้กันเพราะไม่เคยคาดคิดว่าจะได้มาพบกับสัตว์ขนาดใหญ่วิ่งตัดหน้าในระยะประชิดเช่นนี้เว้นเพียงแต่กำนันที่พยายามจะเอาปืนลูกซองว่าตามหลังไปและทำปากอุบอิบอย่างหัวเสียที่ยังไม่ทันได้ลั่นไกมันก็หายไปในพุ่มไม้รกนั่นเสียก่อนไอ้วินเอ็งเห็นเหมือนกับที่ข้าเห็นหรือเปล่ามานพหันไปดึงแขนคนข้างหลังถามเสียงรัวแต่ก็ต้องแปลกใจเมื่อพบว่าแขนคู่นั้นบอบบางจึงรีบหันกลับไปมองเจ้าของแขนที่ยืนอยู่ด้านหลังเป็นอีกครั้งที่เขาดันไปเกาะกุมแขนของขวัญอุมาด้วยความเข้าใจผิดเจ้าของแขนเรียวนั้นสะบัดออกโดยแรงถอยหลังออกห่างจากเขาไปก้าวหนึ่งมองตานิ่งด้วยสีหน้าที่บึ้งตึงแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาขอโทษ มานพชักมือกลับแล้วพูดลอยๆด้วยน้ำเสียงเย็นชาทำเหมือนว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญอะไรแต่ภายในใจของเขายามนี้กลับเต้นแรงอย่างไม่รู้ตัวนั่นมันละองกับละมั่งแน่เลยไอ้นกข้าเคยเห็นแต่รูปวาดในหนังสือเขาของมันงดงามจริงๆเลยผู้กองนาวินพึมพำตายังคงจ้องไปยังทางที่แตกลู่อยู่เบื้องหน้าอะไรครับละองกับละมั่งเหมือนว่ารินจะเคยได้ยินชื่อนี้สมัยตอนเด็กๆณชรินถามเกาะแขนผู้กองหนุ่มด้วยความตื่นเต้นไม่เคยคิดว่าในชีวิตนี้จะได้เจอสัตว์ป่าตัวเป็นๆที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติแบบนี้ละองกับละมั่งครับสัตว์ป่าที่ถูกระบุว่าสูญพันธุ์จากธรรมชาติอย่างสิ้นเชิงไปนานแล้วผู้กองหนุ่มตอบโดยที่สายตายังไม่ละจากแนวดงที่แตกลูกไปเป็นทางละองละมั่งไม่เหมือนกันเหรอคะทำไมสัตว์สองชนิดมันถึงได้อยู่ด้วยกันได้ล่ะพิลึกจริงณชรินถามต่อดูไร้เดียงสาในเรื่องของสัตว์ป่าโธ่ ละองกับละมั่งมันก็เป็นสัตว์ชนิดเดียวกันครับ แต่ว่ามันต่างเพศกันเท่านั้น ตัวละมั่งคือตัวเมีย ไอ้ตัวแรกที่เพ่นผ่านหน้าเราไปนั่นแหละ สังเกตที่เขาครับ ตัวละองไม่มีเขา ส่วนละมั่งจะมีเขาแตกออกมา ดูคล้ายกับเขาของกวาง ก็ไอ้ตัวที่เพ่นตามออกไปติดๆนั่นไงครับ นาวินอธิบายให้หญิงสาวฟัง นอกจากณชรินแล้ว ขวัญอุมาเองก็ฟังอย่างสนใจเช่นเดียวกัน หลังจากหยุดยืนดูและนั่งพักกันอยู่เพียงชั่วครู่ ชายชราผู้นำทางก็รีบพาทุกคนออกเดินทางต่อ โดยสายตาของแกแกพยายามมองซ้ายขวา ราวกับจะพยายามจับสังเกตอะไรบางอย่าง ช่วงก่อนเวลาค่ำเพียงไม่นาน แกก็พาชาวคณะมาหยุดพักบริเวณตีนเขาลูกเล็กๆ มีลานหินกว้างเรียบๆอยู่ด้านหน้า ราวกับพื้นคอนกรีตจากโลกสมัยใหม่ และติดกันกับลานหิน ก็เป็นปากถ้ำที่มีขนาดกว้างและลึก พอที่จะขับรถบรรทุกเข้าไปจอดได้ทั้งคันเลยทีเดียว ใช่ที่นี่แน่ๆ คืนนี้เราต้องพักกันที่นี่แล้วล่ะนาย หลังจากที่มองซ้ายทีขวาที อย่างกับจะพยายามทบทวนความทรงจำให้แน่ใจ ชายชราหันมาบอกทุกคน แกวางเป้และสัมภาระ ทิ้งตัวลงนั่งหอบหายใจ จนซี่โครงกระเพื่อม